ใจของเรา ท่านก็เทียบเหมือนกับเสาหิน ถ้าเสาหินมันอยู่บนพื้นดิน มันกลิ้งไปกลิ้งมาก็ได้ ต้องปักให้มันลงอยู่ในดิน ให้มันลึกลงไป ลมจะพัดมาจากทิศไหนก็เสาไม่หวั่นไหว นี่ได้แก่ใจที่อบรมดีแล้ว ไม่ได้มองหาความสุขแต่ภายนอกอย่างเดียวแล้วก็หาจากภายใน ส่วนลึกในจิตใจของเรา ในส่วนลึกนี้มัน เจริญได้ด้วยอะไรมันเจริญด้วยทานศีลและภาวนา เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายใน ก็ตราบใดที่เราเห็นว่าความสุขเป็นสิ่งที่ต้องได้จากภายนอกนั้น เสาของเราไม่ได้ ไม่ได้ปักลงมาในดินเลย มันนอนอยู่บนพื้นดิน กลิ้งไปกลิ้งมาก็ได้ ลมพัดมาก็ทางเอาเสาไปตั้งแต่ไม่ได้ฝังลงไป ไปตั้งลงพัดมาก็โครมทีเดียว หมายความว่าใจของเราไม่มีหลัก โดนอะไรนิดๆหน่อยๆความดีก็ล้ม แต่นี่เนี่ยเราฝึก ฝึกแล้วเรามีทานมีศีลมีภาวนาหมายความว่าเสาของเรามัน ปักลงไปปักลงไปลึกลงไปลึกลงไป ก็เป็นเสาที่ ไม่มีปัญหาอะไรเลยลมจะมาแรงขนาดไหนเสามันก็ไม่ไม่สะเทือน ต้องทำใจของเราของเราให้เป็นอย่างนั้นเพราะเราอยู่ในโลกมีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา ใจของเราตราบใดที่หาความสุขจากสิ่งเหล่านี้มันก็หมุนไปหมุนมา เอาแน่นอนไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าใจของเรา เอาความสุขที่แน่นอนภายในสิ่งภายนอกนั้นมันก็ทำอันตรายไม่ได้ ปลอดภัยทั้งเราปลอดภัยทั้งเขา อยู่ที่การอบรมของเรา